รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่อง 5
สวัสดีครับ พบกับผมฟิลกิติกรนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 12:20 น.นะครับถึงเวลา 12:45 น.นะครับกับรายการไดอารี่ช่อง 5 นะครับตลอดทั้งรายการในวันนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยครับเพราะว่ารายการของเรานะครับมีทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิงนะครับเหมาะสมกับคุณผู้ชมอย่างยิ่งนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 วันนี้จะคุยเรื่องกฎหมายอะไรนั้น คุณแตงกวารออยู่ครับ
อยู่ด้วยกันต่อในช่วงนี้นะคะ กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 ค่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะคุณผู้ชมคะมีพิธีกรร่วมผู้ดำเนินรายการร่วมของเราคือ ทนายนิพนธ์สุขพิบาลวันนี้สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช่นเคยเราจะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวกับคุณผู้ชมสำหรับวิทยากรในวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิมากๆ ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทนะคะขอต้อนรับวิทยากรของเราค่ะวันนี้ทนายภูดิตโทนพลินอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี รวมถึงท่านยังเป็นกรรมการสมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อมด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประเด็นที่จะพูดคุยกันในวันนี้คือหมิ่นประมาทน่าจะครอบคลุมหลายเรื่องเลย แต่ที่เราจะคุยกันคือเรื่องของการหมิ่นประมาทในโลกออนไลน์ เพราะทุกวันนี้ใครๆก็เหมือนกับจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะเป็นแขนเป็นขาเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายกันไปแล้ว เกิดกรณีความขัดแย้งมากมายบนโลกออนไลน์ อย่างที่เรียกได้ว่ามีกรณีของทัวร์ลงค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะแยกเป็นสองฝ่ายนะคะ บางคนตกเป็นเหยื่อ บางคนเนี่ยเป็นผู้กระทำในขณะที่บางคนเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด โดยอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดี ต้องมาพูดคุยกันหน่อย ให้วิทยากรของเราเล่าถึงสภาพปัญหากับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกรณีทัวร์ลงค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็คือปัจจุบันเนี่ยก็การใช้สื่อออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะแพร่หลายและเป็นที่นิยมนะครับบางครั้งเนี่ยเราใช้สื่อออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆทางมือถือไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter ต่างๆนะฮะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ตั้งใจนะฮะไปคอมเมนต์ไปโพสต์ไปแชร์เนี่ย แล้วก็เป็นข้อความที่เข้าลักษณะที่เป็นหมิ่นประมาททั้งที่อาจจะเสียเงินและบางทีนะฮะบางข้อความเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นความผิดทางอาญาด้วย จะเกิดปัญหาต่อมาเยอะมากเลยที่ผมเคยให้ความเห็นทางกฎหมายกับหลายคนไปนะฮะคือว่าบางคนเนี่ยอาจจะประกอบอาชีพหรือวิชาชีพที่ มีเงื่อนไขว่าการถูกดำเนินคดีเนี่ยเป็นการขัด นะครับคุณสมบัติอย่างเช่นรับราชการก็ตาม
ครับ
แต่ดันไปเผลอคอมเมนต์ไปโพสต์แล้วก็ถูกดำเนินคดีนะฮะทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ข้อความนั้นเป็นลักษณะที่เป็นหมิ่นประมาทแล้วก็มีบางคนที่เป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้เสียหายนะฮะก็คือทำให้ทั้งครอบครัวหน้าที่การงานหรือความอับอายเนี่ยเกิดขึ้นจนไม่สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตได้ปกติก็เกิดความเสียหายเหมือนกันตรงนี้เราก็จะมีทั้งสองฝั่งฝั่งผู้กระทำแล้วก็ฝั่งผู้ถูกกระทำที่เราอยากจะมาเล่าให้ฟังให้คนที่ใช้สื่อออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยระมัดระวังแล้วก็ไม่ก้าวเข้าไปสู่การทำที่ผิดกฎหมายโดยไม่ตั้งใจครับ
อืม ค่ะ
ครับครับมันมีคำถามหนึ่งนะครับเรื่องการโพสต์การแชร์ข้อความต่างๆนะครับ
ครับ
แบบไหนนะครับเข้าข่ายที่จะหมิ่นประมาทนะครับ
ครับในกรณีที่การหมิ่นประมาทจะมีหลักๆอยู่2แบบนะฮะคือการหมิ่นประมาทคือการพูดกับบุคคลที่ 3อันนี้คือไม่ได้ผ่านสื่อออนไลน์นะฮะเป็นหมิ่นประมาท
ครับ ครับ
อืม
ที่โทษเล็กน้อยลงมาหน่อย
ครับ
กับการที่เผยแพร่ในสื่อสาธารณะอย่างเช่น Facebook IG Twitter พวกนี้ถ้าเกิดข้อความเนี่ยเป็นลักษณะที่ยืนยันข้อเท็จจริงทำให้บุคคลที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเช่นอาจจะบอกเขาว่าเขาเป็นคนโกงคนไม่ดีนะฮะอาจจะบอกในกรณีเรื่องทางเพศที่ทำให้เขาเสื่อมเสีย
ค่ะ
ครับ
โดยที่เรื่องนั้นไม่ใช่ประโยชน์สาธารณะพวกนี้เข้าข่ายลักษณะหมิ่นประมาทหมดเลยครับ
อ๋อแล้วกรณีนี้เนี่ยนะครับเรื่องของ ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยไหมฮะ
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการแก้ไขแล้วก็คือวัตถุประสงค์อะถ้าเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะฮะถ้าเป็นเฉพาะเรื่องหมิ่นประมาทจะไม่ผิดครับ
อืม
ครับพรบคอมพิวเตอร์จะมีเฉพาะเรื่องที่จะต้องเป็นเรื่องที่กระทบกับความ สังคมกับประชาชนเป็นหลักครับในเจตนาในที่การแก้ไขใหม่ครับ
คือเรื่องของ โทษเรื่องของสาธารณะ
ครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยดีกว่าที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นตัวอย่างกันบ่อยๆกรณีดาราค่ะช่วงนี้นะคะทัวร์ลงดาราบ่อยมากมีการมาถล่มมีหลายคนเข้าไปร่วมแจมดารามักจะตกเป็นเหยื่อของกระบวนการทัวร์ลงใช่ไหมคะพี่นิพนธ์คะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วดาราก็เลยบอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิดกับพวกที่มาดราม่ากันตอนนี้หลายคนมากดำเนินการลักษณะนี้นะคะสามารถที่จะทำได้หรือว่าไม่ได้คะแล้วเขาต้องฟ้องร้องดำเนินการในลักษณะยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนบุคคลสาธารณะอาจจะแบ่งเป็น2ประเภท
ครับ
ถ้าเป็นบุคคลที่ ดูแลเขาเรียกผลประโยชน์ของประเทศหรือสาธารณะเนี่ยแล้วก็เราตรวจสอบเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ผิดเพราะเราทำเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่ก็จะอยู่ในขอบเขตข้อความด้วยแต่เกิดเป็นเรื่องดาราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใต้เตียงดาราเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ตาม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเขาใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับไม่เป็นประโยชน์สาธารณะพอไม่เป็นประโยชน์สาธารณะแล้วก็จะมีทั้ง FC ดาราอื่นๆหรือคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่ไม่ชอบเนี่ยไปโพสต์ไปคอมเมนต์ไปแชร์ให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงทางครอบครัว ทางธุรกิจหรือเรื่องทางเพศก็ตามแบบนี้ลักษณะเป็นหมิ่นประมาทหมดเลยแล้วคนที่คอมเมนต์หรือโพสต์หรือแชร์เนี่ยใช้เวลาสั้นๆอาจจะเกิดจากความสะใจหรือความ
อืม
ไม่คาดคิดสั้นๆแต่อนาคตนะฮะถ้าเกิดว่าเราถูกดำเนินคดีอาจจะเป็นดาราคนนั้นดำเนินคดีนะฮะแน่นอนสามารถดำเนินการได้และคนที่โพสต์ที่แชร์ก็จะเกิดปัญหาต่อมาในอนาคตครับ
ครับ
แหมน่าเสียดายนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของช่วงเรามีน้อยค่ะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวต้องพูดคุยกันต่อสักนิดนึงกับประเด็นการหมิ่นประมาทในโลกออนไลน์นะคะรวมถึงคำว่าทัวร์ลงด้วยเมื่อเราตกเป็นเหยื่อจะต้องทำอย่างไรเมื่อเราเข้าไปแจมจะมีการดำเนินการกระบวนการทางกฎหมายอย่างไรบ้างทั้งหมดนี้อยากจะให้ความรู้กับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปพัวพันไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการทำผิดทางโลกออนไลน์มากที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรของเราทนายภูดิตค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพูดคุยกันต่อขอบพระคุณนะคะสำหรับสัปดาห์นี้
ครับ
และสัปดาห์หน้านะคะกลับมาพบกันใหม่กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 กับแตงกวาแล้วก็พี่ทนายนิพนธ์นะคะสัปดาห์นี้เดี๋ยวช่วงนี้เราลาไปก่อนค่ะ
ไดอารี่ช่อง 5
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราละครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
HIP ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ไดอารี่ช่อง 5
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเรียนรู้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านในสถานการณ์โควิด -19 กับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาสุขภาพกันนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นครับไปติดตามชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย สภาการแพทย์แผนไทย สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ กรุงเทพทิพโอสถ เอเต้โฮเทล โทร 077 503 222 088 758 0358
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้านต้นตำรับยาหมอพรนะครับหรือพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ คุณผู้ชมครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีความรุนแรงจนน่ากลัวอยู่ขณะนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการดีๆนะครับในการเอาสมุนไพรไทยนะครับมาประยุกต์ใช้เพื่อการดูแลสุขภาพนะครับวิธีการต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอก 3 ค่อนข้างรุนแรงและน่ากลัว หลายหน่วยงานคิดหาแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อให้ลดน้อยลง พระมหาขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้านที่นำมาเป็นยารักษาสุขภาพ และต้านทานโรคต่างๆ คิดคอนเซปต์ตำต้มทาน ต้านไวรัสร้าย ให้ความรู้แก่ชาวบ้านและแพทย์แผนไทยที่มาเรียนรู้การนำสมุนไพรมาปรุงเป็นยา เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพ ที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทย ต้นตำรับหมอพร หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งไลฟ์สดให้ความรู้เรื่องสมุนไพร ผ่านเพจวัดคีรีวงศ์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทุกวัน โดยวันนี้พระมหาขวัญชัยแนะนำสมุนไพรกระชายที่นิยมปลูกกันทุกบ้าน มีสรรพคุณเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้ปอดและอวัยวะภายในแข็งแรง และปรับสมดุลในร่างกาย ให้สามารถต้านทานเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ ขั้นตอนการปรุงยาก็ไม่ยากค่ะ นำกระชายหนัก 100 กรัม ล้างให้สะอาด หั่นบางๆ ก่อนนำไปปั่นในน้ำสะอาด 1 ลิตร พร้อมมะนาวและเกลือ เสร็จแล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่ม เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกาย
พระอาจารย์ครับกลับนมัสการครับผมครับผมวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาทำเนี่ยเป็นหัวข้ออะไรครับวันนี้
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการใช้สมุนไพรในครัวเรือนที่มีชื่อว่า กระชาย
กระชาย
เรา หาสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวในครัวของคนไทยเราทั่วประเทศว่า วิธีการใช้กระชายใช้อย่างไรให้ปลอดภัย
ครับ
ทำอย่างไรวิธีการทำก็คือเราใช้นโยบายว่าตำต้มทานเพื่อต้านไวรัสร้ายในยามนี้
ครับ
ถ้าไม่ตำก็ปั่นวิธีการก็คือใช้กระชายสดเนี่ยกระชายมีต้นช่วงนี้ก็จะงอกต้นขึ้นมาเพราะเป็นหน้าฝน
ครับ
ก็จะมีหัวมีเง่าของมันใช้น้ำหนักของมันล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
หนักชั่งให้ได้น้ำหนัก100 กรัมแล้วก็หั่น
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็พาไปปั่นกับน้ำ1 ลิตร มีน้ำ1 ลิตรเนี่ยเราจะภาคปฏิบัติว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านรู้จักกระชายดี
ครับ
เมื่อได้กระชายคือย้ำว่าต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเน้นหลักสุขภาพทำความสะอาด
คือตรงนี้ต้องขาวเลยครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ต้องนี่หัวมันแก่แล้วอันนี้ถ้าหัว
สะอาดเลยอ๋อ
มันจะมีหัวแก่กับหัวที่ยังไม่แก่ถ้าหัวแก่นี่ก็จะคือจะมีสีดำออกเข้มข้น
แบบแก่ๆนี้ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ถ้าแก่แรงก็จะมันก็จะไม่ค่อยมีกำลังแล้ว
ครับ
เมื่อได้ ชั่งน้ำหนักก็คือหนัก100 กรัม หลังจากนั้นก็นำไปปั่นเสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำไป1 ลิตร
ครับ
มะนาวที่อยู่ในครัวมะนาว1
หนึ่
ผล
งผล
บีบเอาน้ำใส่เกลือแกงหรือเกลือผงเล็กน้อยปลาช้อนชาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันแล้วก็กรองแต่น้ำ
ครับ ครับ
เราก็จะได้เนี่ยแบบนี้
ก็จะได้เป็นน้ำแบบนี้มานะครับ
น้ำแบบนี้
นี่นะครับ
น้ำกระชาย
ครับผม
สามารถวิธีการรับประทาน วิธีการรับประทานก็คือถ้าเด็กเนี่ยรับประทาน1 ช้อนยาเด็ก เด็กก็จะมีช้อนสำหรับเด็กก็คือรับประทานวันละ1 ครั้ง ช้อนยาเด็กถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็รับประทาน1 แก้วกาแฟวันละ1 ครั้ง
ครับ
วันละ1 ครั้ง ข้อห้าม คนที่มีโรคหัวใจแล้วก็มีปัญหาเรื่องก็เรียกว่าสภาวะตั้งครรภ์เนี่ยห้ามรับประทาน หากว่ารับประทานแล้วมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพให้หยุดสมุนไพรแล้วก็สอบถามท่านผู้รู้เพราะนั้นวิธีการรับประทานก็ทำความเข้าใจแล้วว่าเด็กเนี่ย1
ครับ
ช้อนยาเด็ก
ครับ
วันละ1 ครั้งก่อนนอนก็ได้ส่วนผู้ใหญ่และประชาชนทั่วไปก็1 แก้วกาแฟ วันละ1 ครั้งน้ำที่เหลือก็ให้อุ่น
ครับพระอาจารย์ที่วิธีการเก็บรักษานี้เราเอาใส่ขวดโหลหรือขวดแก้วไว้ครับ
ต้องใส่หม้อแล้วก็ได้อุ่นทุกวันนะอุ่นทุกวัน
เอาใส่หม้อแบบนี้ไว้เลยใช่ไหมครับแล้วอุ่นทุกวันอุ่นก่อนทานทุกวันใช่ไหมครับใช่
หม้อสแตนเล ส อุ่น วันละ1 ครั้งแล้วก็ ทาน สรรพคุณของมันก็คือจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ปอดเนี่ยแข็งแรงถ้าเป็นหวัดคัดจมูกก็ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกทำให้ชุ่มคอสามารถทำเป็นยาอมได้ด้วย อมไว้แล้วก็ค่อยๆกลืนเพื่อชำระแบคทีเรียแล้วมันก็จะประจุถ่ายออกไปสำรอกพิษที่มันเป็นโทษต่อตับและปอดได้อย่างดี
อ๋อ
นี่คือเกล็ดยา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณตั้งแต่โบราณกาลตกทอดมาถึงเราท่านทั้งหลาย
ครับ
ควรจะใช้ให้ถูกบางคนบอกว่าถ้าไม่เป็นกินได้ไหมอันตรายไหมเราบอกวิธีการทำแล้วเพื่อไม่เกิดอันตรายว่าน้ำหนัก100 กรัม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปั่น
อันนี้วิธีการปั่นแล้วครับปั่นนะครับ
วิธีการปั่น เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็กรอง ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ ใส่เกลือยัง
อาจารย์ทีนี้ถ้าคนชอบอยากใช้มีรสหวานขึ้นใส่น้ำตาลได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
ช่วงนี้เราใช้เฉพาะกิจก็คือเพื่อปรับสมดุล
ครับ
ของร่างกายเพื่อต่อต้านโรคร้ายที่มันกำลังระบาดอยู่อันนี้เขาเรียกอีกอย่างนึงว่ากระชายขาวแต่จริงๆชื่อจริงๆคือกระชาย
ครับ
มันมีกระชายดำกระชายแดงแล้วก็กระชายขาวนะจริงๆก็คือมันมีสีเหลือง
ครับ
แต่อาจจะไปแต่งชื่อใหม่ที่จริงก็มีขาวแดงดำ3 อย่าง
ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
เอาใช้แต่กระชายเนี่ย
ใช้อย่างนี้เอง
กระชายเนี่ยกระชายแกงที่อยู่ในครัวเอาง่ายๆได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยเราก็จะออกเป็นน้ำอย่างเนี้ย
ทุกอย่างที่เราใช้นี่ก็เป็นของที่ใช้ในครัวเรือนหมดเลยนะครับ
รับประทาน ใช้ในครัวเรือนทั้งหมดเอาเดี๋ยวให้รับประทานเลย
ครับ
เอา รับประทานได้เลย
นี้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ <laughs> ท่านผู้ชมรับประทานพร้อมกันเลยฮะ
ได้ก็คือ ถามว่าถ้าไม่เป็นกินได้ไหมก็ถ้าไม่เป็นก็วันละ1 ครั้ง
ครับ
ถ้าเป็นผู้เสี่ยงสูงก็เช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟ
ครับ
ประมาณกี่วันล่ะก็ประมาณสัก7 วันแล้วก็หยุดสัก2 วันหนึ่งแล้วก็ทำกินใหม่ได้
แล้วก็ทำใหม่
นั่นแหละเพื่อการดูแลสุขภาพแล้วก็ต่อต้านและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สุขภาพ
อาจารย์ตอนเราทานก่อนรับประทานอาหารหรือหลังรับประทาน
สมุนไพรไทยส่วนมากเขาจะให้รับประทานก่อนอาหารเพื
ก่อนอาหาร่
อไปชำระสอเสมหะอุระเสมหะและกุทะเสมหะที่มันจะไปทำร้ายปอดของเราได้
ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเพราะฉะนั้นถ้าบางกรณีเนี่ยเราจะให้รับประทานหลังอาหารเช่นยาเบาหวานเราก็ให้รับประทานหลังอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้น
แต่ตัวนี้นี่ก่อนอาหารได้เลย
ก่อนอาหารเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า
ครับ
สมุนไพรในครัวเรือนเนี่ยมันมีมากแต่ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันทุกอย่างเนี่ยเราเน้นเรื่องการใช้ยาในครัวเรือนให้ถูกวิธี
ครับ
ให้ปลอดภัยและให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างสูงสุดแก่ญาติโยมและทุกๆท่านด้วย
ครับผม
นั้นต้องก็ขอขอบคุณ หมอพื้นบ้านและก็แพทย์แผนไทยทั่วประเทศที่กำลังรับชมรับฟังและก็ชาวบ้านทั่วไป เราหยิบยื่นสมุนไพรในครัวเรือนให้กับชาวบ้านแนะนำวิธีการใช้ตลอดถึง ท่านที่มีความรู้ก็ควรจะสืบสานสืบต่อ ให้อยู่คู่กับสังคมไทยเรา
ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นสมุนไพรในครัวเรือนของไทยเรานะครับที่นำมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อรักษาโรคนะครับตัวนำของเราก็คือเป็นกระชายนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็
กระชายมะนาว
วิธีก็เหมือนที่พระอาจารย์ได้บอกไปเลยนะครับก็ลองทำทานดูหรือเดินทางมาที่วัดเราก็ได้นะครับเนาะเพราะตอนนี้เราก็มีศูนย์การเรียนรู้อยู่นะครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์ตามปกติก็สามารถที่จะเดินทางมาเรียนรู้ได้
ครับ
ยกเว้นวันธรรมสวนะเรามีกิจกรรมวันธรรมสวนะแต่ว่าถ้าวันปกติก็คือเรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็เป็นวิธีการแนะนำสมุนไพรดีๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดตามชมตามเพจวัดคีรีวงศ์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้าพระมหาขวัญชัยนะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรในครัวเรือนตัวไหนกันบ้างติดตามชมกันสัปดาห์หน้านะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเศรษฐีบ้านทุ่งนะครับวันนี้ยายเมียนมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนั้นนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน
ชูขอแฉ TP1 เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า 20% ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
อย่างนี้ค่ะพี่เมียนจำได้ไหมที่เราไปที่บ้านนาแกเราไปดูห้วยกกคูณพอเราได้ออกรายการไปเนี่ยล้นเกล้าได้รัชกาลที่10ท่านทรงได้เห็นเมื่อตอนวันที่15ตุลาพระองค์ท่านเสด็จพระราชทาน ปริญญาของราชภัฏที่สกลนคร
เจ้าค่ะ
พระองค์ท่านดำรัสที่อยากจะเจอพวกพรทชุดนี้เขาเพียงไปเฝ้าแค่ข้างนอกเขาไม่ทราบแต่สมเด็จท่านเสด็จมาเห็น นะคะท่านไปกราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัวให้เข้าเฝ้าเดียวนั้นเลย
เป็นที่ประทับใจของทุกๆคนที่เข้าเฝ้ากราบพระบาทในวันนั้นนะฮะพระองค์ทรงตรัสด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและด้วยความรักความห่วงใยนะว่าพระองค์ปลอดภัยเสมอเมื่ออยู่กับพลท ในสมัยนั้นนะฮะที่มีการสู้รบกัน
ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเรื่องราวของเราเนี่ยสมัยก่อนเรามีวัวมีควายมีม้าแต่สมัยนี้เราใช้รถจี๊ปเราจะต้องไปดูว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงเราไปกัน พวกเราสหายไป
อ่างน้ำห้วยกกคูณ
ห้วยกกคูณ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีน้ำ
ไม่มี
พอเสร็จแล้วพอไปประทูลในหลวงรัชกาลที่9
ครับ พอถึงบ้านไม่เกิน 2-3 วันมีรถสีเหลืองสีเขียวเข้ามาเลยรถโครงการพระราชดำริ
ได้อ่างเก็บน้ำ
ครับ
หนึ่งลูกก่อน
ครับ
แล้วก็ลูกที่สองไป
ห้วยวังโมงทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้มีอยู่มีกินตามแนวพระราชดำริ ท่านในหลวงให้เราหลายหลายอย่างนะครับเช่น ชลประทาน ไฟฟ้า น้ำ อาชีพถนน แต่ก่อนไม่มีนะครับเป็นที่ป่าเขา เป็นที่ที่แห้งแล้งประชาชนอดอยากมาก
มีผิดก็ต้องมีถูกแต่ที่สำคัญเราต้อง รักประเทศชาติเทิดทูนสถาบัน ทรงพระเจริญ ในหลวงท่าน ทรงโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าและน่ารักมาก วันนั้นเข้าเฝ้ากี่ท่านนะคะ
50 คนนะครับ
สมเด็จพระราชินีท่านก็เล่าให้ฟังว่าได้เจอ สหายต่างๆที่ มีความสามารถแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นกำลังของชาติน่าซาบซึ้งน่าปลื้มใจที่ท่านทั้งหลายเป็นกำลังของชาติและท่านทั้งหลายรัก ประเทศชาติบ้านเมืองรักประชาชน รักสถาบัน ปลาบปลื้มในพวกท่านซึ่งได้ เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ต่างๆได้ความจริงก็ได้ร่ำเรียนเล่าเรียนอะไรมาแล้วก็ได้แสดงความรักชาติมา แล้วก็สามารถจะสอน เด็กๆรุ่นใหม่ถึงประสบการณ์ที่ตนเองได้มีมาข้าพเจ้าอยากเจออยากพบอยากคุยถ้ามีเวลามากก็อยากคุยอยากพบอยากเล่าให้ฟังว่าทำอะไรยังไงมาบ้างจะได้รำลึกความหลังกัน
แล้วก็ท่านก็ตรัสว่าให้พี่น้องพลทเนี่ยนำพี่น้อง ที่เป็น ประชาชนธรรมดาอยู่ในพื้นที่ให้นำพาเขาให้มันอยู่ดีกินดีท่านก็ว่าอย่างนี้แหละทั้งพระราชนีก็เป็นคนใจเป็นท่านใจดีนะครับยิ้มตลอด ยิ้มให้ตลอดนะครับ
นะ
ท่านถามว่า พวกท่านเป็นสหายไหมผมก็ตอบว่าสหายตัวจริงเสียงจริงผมพูดได้แค่นี้ ดีใจ
ใกล้ชิดเรารู้สึกปลื้มไหม
ปลื้มมากเลย บอกครั้งแรกในชีวิตของผมไม่เคยเจอไม่เคยพบ
อายุเท่าไหร่แล้ว
73 ปี
ปลื้มปิติยินดีไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีอะไรเปรียบปานครับ
ในหลวงเลยพระราชดำรัสว่าคนไทยฆ่ากันก็คนไทยตายก็คนไทยตาย
กลับมาด้วยใจถวายด้วยชีวิต
พวกเราผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับผมฟิลกิติกรได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 12:20 น.ถึงเวลา 12:45 น.นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ